สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ มาแล้วค่ะ คลิปทำนายดวงนะคะ ในช่วง สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คลิปนี้จะดูไพ่ยิปซีแล้วก็เรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบไพ่กันก่อนเลย คนลัคนาธนูช่วงนี้จะมีภาระเยอะนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางด้วยนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนธนูนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวยังอยู่ที่ภพอรินะคะ ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนธนูนะคะ ก็จะบอกว่าคนธนูช่วงช่วงรอบคำทำนายเนี่ยนะคะ เวลาจะทำอะไรมันจะไม่ค่อยมีคนมาคอย support เราเท่าไหร่นะ เวลาทำอะไรคุณต้องทำด้วยตัวเองซะส่วนมากนะคะสำหรับคนธนูนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะไพ่ดาบขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่าดูตามหน้าไพ่แล้วนะคะ คนธนูเนี่ยจะค่อนข้างรู้สึกมีความเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะคะ มีการใช้ชีวิตในลักษณะของโลกความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ เรียกว่าดาวประจำตัวที่อยู่ในภพอริของคุณนั้นนะคะ อาจจะเจอหลายคนหลายท่านนะ อาจจะเจอปัญหามาเยอะที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้จะทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งขึ้นนะคะ มีภูมิต้านทานในตัวเองมากขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะมาดูเรื่องของการงานกันก่อนเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานของคนลัคนาธนูนะคะ ดาวการงานของคุณก็คือดาวพุธนั่นเองนะคะ ดาวพุธตอนนี้นะคะยังจรอยู่ที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นเรือนการเงินของคุณนะคะ ก็เรียกว่าจะได้เงินจากในเรื่องของการงาน ได้เงินจากการทำมาค้าขายนะคะ จากหุ้นส่วนจากการลงทุนก็ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนลัคนาธนูตามหน้าไพ่แม่หมอไพ่การงานของคุณขึ้นเป็นไพ่เจ็ดเรียกว่าเจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบนี่มันเป็นไพ่ของการทำอะไรที่แบบไม่ค่อยตรงไปตรงมาเท่าไหร่นะคะ ระวังอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานอย่างเช่นนะคะ มีเรื่องลับลมคมในนะคะ ถ้าคุณไปดีลงานติดต่อประสานงานอะไรกับคู่ค้าคู่สัญญาในช่วงนี้ระวังคนหัวหมอนะคะ จะเจอคนหัวหมอนหัวหมอแบบว่าพูดกับเราอย่างหนึ่งนะคะ แต่พอเอาจริงๆเข้ากลับเป็นอีกแบบหนึ่งแบบนี้ให้ระวังด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรนะคะทำงานประจำอย่างนี้นะคะ ก็ระวังนิดนึงกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ดูดีๆนิดนึงนะคะ อาจจะเจอคนที่ค่อนข้างแบบเอาเปรียบในเรื่องของการงานนะคะ แต่ว่าดูแล้วคนลัคนาธนูน่าจะแก้ปัญหาผ่านไปได้นะคะ เออ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณในรอบคำทนายเนี้ยจะเป็นไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่เมเจอร์คณะไพ่จักรพรรดิเลยนะคะ ก็จะเหนื่อยหนักบ้างอะไรบ้างนะสำหรับคนธนูนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รอดาวย้ายนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ถึงจะดีสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ หลังพฤษภาคมไปแล้วดวงจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะหลั่งไหลเข้ามาสำหรับคนธนูนะคะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของ อ่า การเงินนะคะ ดาวการเงินของคุณก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ช่วงนี้จรอยู่ที่ราศีกุม เป็นภพสหัสชะนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ติดต่อประสานงาน งานสื่อสารกับพี่กับน้องกับเพื่อนกับฝูงอะไรประมาณเนี้ย งานที่ต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนี่ย จะทำให้คุณมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับในรอบคำทำนายนี้เรื่องของการเงินของคนลัคนา ลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวกระดุมพระก็เรียกว่าแม่หมอว่ายังเดินอยู่ที่ภพเรือนที่ดีอยู่นะคะ ส่วน ดาวศุกร์ตอนนี้นะคะ จรเข้าสู่ราศีมีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นภพพันธุของคุณ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังคนในบ้านนะ เออ ระมัดระมัดระวังคนในบ้านจะ ขโมยของ จะขโมยนู่นขโมยนี่ของมีค่านะทุกคน เพราะหลังบ้านคุณเนี่ยนะ มันมีสัญลักษณ์ของไพ่เจ็ดดาบขึ้นนะคะ อืม ต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนธนูนะคะ เพราะว่า ปีนี้นะภพเรือนบ้านรถที่ดินอสังหาของคนลัคนาธนูเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหา ระวังโจรขึ้นบ้านนะสำหรับคนลัคนาธนู ระวังโจรขึ้นบ้าน ระวัง คนมาขโมยของนะ เพราะว่าปีนี้ดาวพันธุของคุณตกภพอรินะคะ แล้วแล้วก็ระวังสุขภาพร่างกายของเรา จะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยดาวประจำตัวเข้าภพอริด้วยนะคะ ก็ยังเหนื่อยอยู่นะ ถ้าดูตามหน้าไพ่ยังเหนื่อยอยู่สำหรับคนธนูนะคะ ส่วนเรื่องของ บุตรบริวาร บุตรบริวารช่วงนี้ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วงนี้ดาวปุตะเล็งลัคนาด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวอังคารนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า อังคารพักเข้าสู่ราศีมิถุนมะเร็งลัคนานะคะ มองว่ามองว่าดีไหมนะคะ มองว่ามีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะนะคะ เพราะว่าดาวปุตตะอ่ามันสื่อถึงเรื่องของโชคลาภ นะคะ การเสี่ยงการลงทุนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนธนูในช่วงนี้นะคะ แต่จะมีเหตุให้คุณได้เดินทางนะคะ เดินทางไกลนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเดินทางแบบปุบปับฉับพลันเลยก็ได้นะคะสำหรับคนธนูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของบุตรหลานบริวารนะคะไพ่ของแม่หมอขึ้นเป็น อัศวินถือถ้วยนะคะสำหรับบุตรหลานบริวารช่วงนี้ก็มองว่าถ้าเป็นลูกหลานของคุณนะคะ ลูกหลานของคุณในช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่แบบ อชอบแต่งตัวดี มีรสนิยมออกแนวเจ้าชู้นิดนึงนะคะ เป็นคนบุคลิกภาพดีอ่ะเออต้องบอกแบบนี้นะคะ หรือว่าใครที่มีลูกน้องลูกน้องรับลูกน้องอะไรในช่วงนี้นะคะ จะเจอคนที่ออกแนวเจ้าชู้นิดนึง แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างดูดี อืม บุคลิกภาพดีนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีอยู่ไพ่ใบเนี้ย ถือว่าดีนะคะ ส่วนตำแหน่งเพื่อนฝูงก็ดีนะคะ ขึ้นเป็นไพ่ Justice นะคะ ก็เป็นไพ่ของความยุติธรรมนะคะ บางคนบางท่านช่วงนี้นะคะ มีเพื่อนฝูงอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆด้วยนะคะ หรือว่าเราอาจจะต้องไปติดต่อประสานงานกับคนที่ทำงานในกลุ่มของศาลอัยการอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ ส่วนความรักนะคะ ความรักยังมีประเด็นอยู่นะคะสำหรับคนธนู ถ้าเป็นคนโสดแล้ว ความรักนะคะ ความรักนี่ยังไม่โอเคนะคะเออคนที่เข้ามายังไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเจอใครในช่วงนี้นะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เพราะว่าดาวพันของคุณยังตกภพวินาศอยู่นะคะ เออต่อให้แบบรักกันมากแค่ไหน หรือว่าแต่งกันไปในช่วงนี้จะมีปัญหานะคะ อาจจะไปไม่รอดนะ ต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนธนูนะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็ดูดูไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าตามหน้าไพ่แล้วช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาไม่ค่อยโอเคนะคะ อืม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เราอาจจะนิ่งๆไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่แฮงแมนขึ้นประกบหน้าคุณนะ เออ ช่วงนี้จะรู้สึกแบบ อยากอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะ อยากอยู่เฉยๆอะนะคะ ความรักสำหรับคนธนูคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ มีคนเข้ามาจีบนะ แต่ว่ามาแล้วแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนะคะ ถ้าดูมุมดาวแล้วก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ให้รอไปก่อนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูเนาะ ถ้าคุณไปรักไปชอบใครในช่วงนี้แบบจริงจังนะคะ พาเข้าบ้านระวังเขาขโมยของเลยนะ ตามหน้าไพ่แล้วแบบเป็นไพ่ของเจ็ดดาบขึ้นตำแหน่งหลังบ้านเนี่ยระวังนิดนึงนะคะ เออ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนระวังปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกัน คนรักจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เออ ให้ระวังเรื่องปัญหาครอบครัว ความมั่นคงภายในครอบครัวนะคะ ตำแหน่งอุปสรรคปัญหาก็คือไพ่สี่ไม้เท้านะคะ อืม สี่ไม้เท้านี่มันหมายถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมั่นคงนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นตำแหน่งของปัญหาก็ระมัดระวังว่า อ่า เสถียรภาพความมั่นคงของครอบครัวอาจจะมีปัญหาได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนธนูนะคะ บางคนบางท่านคนรักมามาหายหายทำตัวลึกลับซับซ้อนนะคะ ไม่รู้ไปไหนนะคะ ให้แต่เรารอคอยนะคะ ดังนั้นคนลัคนาธนูถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อ่า ก็ต้องประคับประคองดีๆ แล้วก็ใช้เหตุผลในการพูดคุยกันนะคะ อืม อย่าเพิ่งตีความไปข้างเดียวว่าเออที่เขามามาหาเนี่ยเขามีใครหรือเปล่านะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ ให้ดูดูไปก่อนแล้วก็คอยสังเกตเขาอะคอยสังเกตคนรักเราว่าเออทำตัวแปลกๆไปเพราะอะไรยังไงนะคะ เออนะคะ ถ้าได้เวลาที่เราแบบอยากจะเคลียร์ใจกันก็ หาเวลาไปพูดคุยเคลียร์ใจกันนะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ อืม ต้องบอกแบบนี้นะคะ จริงๆถ้ามุมดาวนะ ถ้าบางคนบางท่านไม่ใช่คู่กันมุมดาวแบบนั้นมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันได้นะคะ เพราะว่าแม่หมอเห็นคนลัคนาธนูหลายๆคนปีนี้ เลิกลาหย่าร้างกับแฟนกับคนรักหลายคู่นะคะ เออ ต้องบอกแบบนี้นะคะ อืม แต่ว่าถ้าเราแบบเป็นคู่กันอยู่แล้วอะไรประมาณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะคะ แต่เดี๋ยวหลังวันหลังวันที่ สิบเก้า ไปแล้ว สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้ว จะเริ่มขยับดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนธนูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โชคลาภยังไม่ค่อยมีนะคนธนู ถ้าดูตามหน้าไพ่โชคลาภยังไม่ค่อยมี นะคะ แต่จะบอกว่าไพ่ของคุณมันอยู่ในเสถียรในสถานภาพที่มีความมั่นคงสูงอยู่แล้วค่ะ เออ เหมือนเราแบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้ว มีความมั่นคงอยู่แล้ว แต่ในส่วนของครอบครัวค่อนข้างสั่นคลอนคลอนแคลนนะคะ เออ แล้วระวังคนขโมยของที่บ้านด้วยค่ะนะคะ ไม่รู้ใครล่ะนะคะ ถ้าไปไว้ใจใครเข้าไปอยู่ในบ้าน คนแปลกหน้าเข้าไปอยู่ในบ้าน ระวังโดนขโมยของนะคะสำหรับคนธนูนะคะ ไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะคะ ต้องทำอะไรคนเดียวนะคะ ไม่มีคนคอยช่วยเลยนะ ถ้าเดินทางก็เหมือนเดินทางคนเดียว นะคะ ต้องทำอะไรคนเดียวติดต่อประสานงานอะไรกับใครก็ต้องทำคนเดียวนะคะ ไม่มีคนคอยช่วยจะเป็นประมาณนั้นสำหรับคนธนูแต่สภาพจิตใจสภาพความคิดอะไรยังยังมีความเข้มแข็งยังมีความอดทนมี เรียกว่ามี power อยู่ค่ะนะคะ ถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะ แต่จะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างช่วงนี้นะคะ ก็สู้ๆนะคะสำหรับคนธนูค่ะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะเออตามหน้าไพ่ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ทุกคนอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างเพราะว่าเป็นการทายแบบรวมๆนะคะ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอท่านโชคดีมีความสุขนะคะ อย่าลืมมาติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ